สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอาหารนะคะ อาหารเนาะ อาหารมีชื่อว่าลาซันญ่านะคะ ทุกท่านเนาะ มีชื่อว่าอะไร ลาซันญ่าอันนี้ก็จะเป็นหอมนะ หอมกับใส่กระเทียมลงไป นี่ ทำไมมันเป็นสีน้ำตาล ฮะ ทำไมเป็นสีน้ำตาล เพราะว่า เราใส่อันนั้นลงไปหน่อยหนึ่ง อ่า อะไรนะ เออ เออ ปาปริก้า มันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่จานแล้วก็เอา เอาเนื้อลงนะคะ เอาเนื้อลงเนาะ ได้ที่แล้วก็จะเอาเนื้อลง นี่ก็เราก็จะทำเยอะนะพี่น้องนะ ทำกินเผื่อพรุ่งนี้ด้วย ทำกินเผื่อพรุ่งนี้ด้วยนะคะทุกท่าน อืม เห็นไหม น้ำหม้อเรา อืม พอมันได้แล้วล่ะ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วเราก็จะเอาเนื้อลงเลยนะคะ ทุกท่านนะ เนื้อเยอะนะ เอาลงหมดเลยค่ะ ทุกท่านจ๋า ไม่ต้องกลัวว่าไม่หมด เพราะว่า เราสามารถที่จะเอาเข้าตู้เย็นได้ แล้วก็กินอีกวันหลัง กินอีกวันหลังได้จ้ะ ครัวก็จะรกๆหน่อยนะพี่น้องจ๋า ก็ ทำพาสต้า ไอ้ไม่ใช่สิ ทำเอ่อลาซานญ่านะ ลาซานญ่า แต่เราก็จะใส่พาสต้าเล็กลงไปด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะ อืม เราจะใส่ลาซานญ่า ไอ้ไม่ใช่พาสต้าอันเล็กลงไปด้วยนะ คลุกไปกับไอ้นี่เลยนะคะ คลุกกับไปไอ้นี่เลย อืม สูตรใครสูตรมันนะคะ สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรนี้คือครอบครัวนี้ก็ชอบเนื้อเยอะหรอก มันจะชอบกินแผ่นพาสต้า ไอ้แผ่นอะไร อ่า แผ่นอะไรนะ <laughs> ลาซานญ่าน่ะ เออ แผ่นแป้งอ่ะ แล้วก็ มันก็จะชอบกินอันโน้น มากกว่านะคะ ทุกท่านจ๋า ก็ให้มันสุกก่อนนะคะ ทุกท่านเนาะให้มันสุกก่อน ก็จะนานหน่อยนะคะ ทุกท่าน มาจากใส่ผงใส่ผงอันนี้ไปเลยนะคะ ใส่ผงอันนี้ไปเลยอ๋อทำไมเป็นผงสีนี้นะคะผงลงไปนะ ผงลาซานญ่านะคะ พี่น้องจ๋า มันไม่มันไม่จัดเราก็สามารถดัดแปลงได้ค่ะ ที่จริงนะซองหนึ่งเขามีปริมาณเนื้อนะคะ พี่น้องจ๋าเขามีปริมาณเนื้อที่ให้เรา ให้เราใช้นะให้เราใช้ <laughs> ให้เราใช้ แต่เราไม่เอาตามนะคะ ไม่เอาตามเราจะเอาเนื้อเยอะ <laughs> เพราะให้ลูก เพราะว่าพ่อแม่ก็ พ่อแม่ก็จะไปทำงานนะคะ ก็ทำเผื่อให้ลูกเขาก็อุ่นไมโครเวฟกินนะ อืม เห็นไหมมันก็เป็นแบบนี้ถ้าไม่ถ้าสีสันมันไม่พอ ไม่เป็นไรเราก็ปรับสูตรของเราก็ใส่ปาปริก้าลงไป ง่ายๆไม่ยากนะคะไม่ยากนะ มาแล้วนมเราหมด ที่จริงต้องใส่นมด้วยพี่น้องจ๋า มาพี่น้องมาพี่น้องใส่ลงไปใส่ลงไปนมนม นมกับไอ้นั่น นมผงนะคะพี่ท่านจ๋านมผงเนาะ นมผงก็อร่อยเหมือนกันจ้ะ ก็ใส่นมผงไป นี่ก็เยอะเลยนะเพราะว่ามันเป็นแป้งนะ ซอสมันเป็นแป้งนะแต่เราก็ทำสูตรของเราเองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า สูตรของเราเอง เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไป เอาตามที่เรา แต่ ไอ้แป้งมันยังไม่แตกนะต้อง บี้ให้มันแตกก่อนพี่น้องจ๋า บี้ให้มันแตกก่อน พาสต้านะคะทุกท่านเนาะพาสต้า เราก็จะใส่แพตต้าลงไปลงไปนะพี่น้องจ๋าแพตต้าเนาะ ใส่ลงไปเลยนี่สูตรของค่อยเองเด้ ค่อยคิดค้นขึ้นมาเองเด้ <laughs> แต่เด็กมันชอบกินอืมคิดขึ้นมาแล้วเด็กมันชอบเราก็ทำอีกทำเรื่อยๆอันไหนที่เขาชอบ นี่ แล้วก็ใส่แพตต้าลงไปนะทุกท่านเนาะ นี่ อ่ะถ้วยเก็บก่อนถ้วยเออ เก็บเก็บแล้วก็ เราก็จะปรุงรสด้วยคนอนะคะคนอไก่นะ คนอไก่นะจ๊ะทุกท่านจ๋า ติ๊งติ๊งหนึ่งก้อน นะคะ แล้วก็เพราะว่ามันเยอะนะมันเยอะก็ใส่หลายก้อนหน่อยถ้ามันน้อยก็ ใส่ก้อนหนึ่งหรือสองก้อนนะคะใส่ลงไปแล้วเราก็ชิมนะคะชิม ชิมตามที่เราชอบนะคะรสมันเนาะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะน้ำตาลนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะหนึ่งช้อน ชา สองช้อนชานะคะ สามช้อนชานะคะเอาสี่ช้อนชานะคะ เออแค่นี้แหละเออไม่เอาอีกแล้วนะใส่ไม่ต้องเยอะน้ำตาล ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวค่อยรอไปนะคะ ลองพื้นนะลองพื้น นี่ทีนี้เราก็จะมีแผ่นของ อ่าแผ่นอะไรนะแผ่นของลาซานญ่านะคะลาซานญ่าเนาะ เราก็จะมีแผ่นของลาซานญ่าใส่ลงไปนะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะคะทุกท่านจ๋า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จะใส่ลงไปนะคะทุกท่านเนาะ อืม อ่ะใส่กลางอย่างนี้เลยที่จริง นี่เขาที่ที่จริงเขาจะใส่เป็นแผ่นนะแต่ที่นี่ก็จะหักอย่างนี้แหละดีแล้วมันจะได้ ทั่วถึงเนาะพี่น้องจ๋า อืมมันจะได้ทั่วถึงนะ นี่ ที่จริงต้องใส่เป็นแผ่นนั่นแหละแต่เราก็ แหวกแนวก่อนแหวกแนว ให้มันเป็นแผ่นมันจะได้ตักง่ายๆเวลากินนะทุกท่านจ๋า มันจะได้มันจะได้ตักง่ายๆเวลากิน นี่ เราก็ใส่อย่างนี้เลยจ้ะแล้วก็เอานี้ตักใส่นะจ๊ะทุกท่านเนาะ อันนี้ก็โหนี่ก็แพตต้าก็เต็มนะคะทุกท่านเนาะ กินได้ <laughs> ทั้งพรุ่งนี้เลย เพราะเราก็จะทำให้เขากินนะส่วนตัวเราก็ จะหลีกเลี่ยงหน่อยหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่า ของอ้วนเนาะของอ้วน อันนี้ก็ทำให้ เขากิน เราก็จะหาอะไรที่กินแบบง่ายๆระบายดีๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะใส่ ชีสนะ เราก็ใส่ชีสลงไปได้เลยนะคะ อันไหนอันไหนอันไหนอันเก่าอันนี้อันอันไหน เราก็ใส่ชีสลงไปนะ ชีสนี่เราก็แกะไว้แล้วแกะไว้เมื่อวานนี่เหลือนี่มันก็เลยเป็นอย่างนี้พี่น้องจ๋าไม่เป็นไรเนาะ ก็มันก็เป็นก้อนอยู่ดีนั่นแหละพอมันก็ละลายอยู่ดีนั่นแหละพอมันโดนความร้อนเนาะ เราใส่ชีสลงไปนะคะทุกท่านเนาะ ดูซิมันเป็นก้อนนะ พอเราเปิดแล้วเราก็เอาไว้ในตู้เย็นเนาะ แต่มันไม่เสียเด้พี่น้อง เพิ่งจะทำอาหารไปเมื่อวานนี้เนาะ อืมเราก็ทำง่ายๆนะคะง่ายๆชีสอันนี้ก็ไม่ต้องโรยมาก ไปโรยตอนขั้นสุดท้ายน่ะเยอะ อืม แล้วก็เราก็ใส่อันนี้ลงไปอีกนะคะพี่น้อง <laughs> โอ้ยสูตรใครสูตรมันเด้อพี่น้องจ๋า อย่าว่ากันเด้อสูตรข่อยข่อยกินเอง <laughs> สูตรค่อยค่อยกินเองเด้อนี่ใส่หมดเลยนะคะ ตามสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องเอาหลายชั้น เอาแค่สองชั้นนี่ก็พอแล้วเต็มแล้วจ้ะ นี่เห็นไหม นี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าด่านสุดท้ายแล้วเก็บก่อน เราก็ชอบเก็บนะ ไม่ใช่รอเก็บทีเดียวมันมันเห็นแล้วมันรำคาญตาจ้ะ ต้องทำไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ นี่ก็ชิ้นสุดท้ายแล้วนะเราก็ยก นี่แต่พอมันเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะคะเข้าเตาอบก่อน อืมอืม
Hvad laver du? Hvad laver du?